สวัสดีค่ะทุกคนที่จริงน้อง ที่จริงน้องไม่ตังอ่ะน้องไม่ตังอ่ะจะลงคลิปสั้นก่อนแล้วนะ แต่น้องไม่ตังอ่ะ แบบ เออเดี๋ยวน้องไม่ตังลงคลิปยาวก่อนดีกว่านะเดี๋ยวน้องไม่ตัง save คลิปสั้นเอาไว้ก่อนนะ นะเออมารีวิวคลิปยาวก่อนทุกคนจะได้ดูยาวๆนะคะขอโทษนะคะที่ที่น้องไม่ตังมาถ่ายตอนดึกแบบนี้รอพ่อรอแม่อยู่ค่ะ อันนี้นะคะทุกคนนี่คือสกุชชี่ ที่เหมือนของแม่มี่แต่ไม่ใช่ของแม่มี่ขออนุญาตญาตเอ่ยชื่อเขานะคะเอิมเอิมในคลิปสั้นก็ไม่ได้ได้เอิมแบบขออนุญาตนะคะก็ขอโทษนะคะคุณแม่มี่นะคะ ฮะอ่ามานะทุกคนมาเดี๋ยวให้มาดูดูแบบ โอสโลฟินอ่ะ รับไม่ได้ อ้าวหายอ่ะอยู่ดี ห้ามหายนะคะทุกคน คือน้องสโลมากเออเออเอาเป็นว่าน้องมีตังจะตั้งชื่อนี้ว่านะคะตั้งชื่อว่า รายการรีวิวสกุชชี่และทาบะสกุชชี่ค่ะ เออทุกคนอาจจะสงสัยว่าเอ้า พี่มีน้องมีตังมีทาบะตั้งแต่เมื่อไหร่มีนานแล้วแหละมาพร้อมกับอันนี้เลย แต่วันนี้จะมารีวิวอันนี้ก่อนเด้อ อ่าอันนี้ นี่ก็จะมีความสโลนะดูดูดู แบบ น้องไม่ตังไม่สามารถกลับกล้องได้นะน้องไม่ตังตัดต่อไม่เป็นเด้อ อะไรปะ อิสปะ ไอที่น้องมีตังทำที่แบบเอ่ม ไอวิดีโอสั้นอะมันแค่ของกล้วยๆอะแต่พวกวิดีโอยาวอะน้องมีตังไม่รู้นะคะว่ามันแบบตัดยังไง ใช้ใส่ฉากยังไงใส่ ใส่สียังไงคือทุกคนช่วยบอกน้องตังหน่อยนะใครรู้อ่ะใครเป็นยูทูบเบอร์เลื่อนมาเจอคลิปน้องตังอ่ะเออช่วยบอกหน่อยนะ เออนี่นี่นี่ มาต่อมาต่อ ไอ้ยะ อิสระเบล โอเคไม่เป็นไรทุกคนมาต่อ นี่นะคะทุกคน ใครอายุเท่าไหร่กันบ้างคะถ้าคอมเมนต์มันปิดใช้อยู่คือน้องไม่ต้องไม่อยากให้ให้แบบเออไม่ต้องตอบละไม่ต้องตอบเลยนะไม่ต้องตอบละ เออ ไม่ต้องตอบแล้วนะจ๊ะ มาแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ โอเคทุกคน เอ เอส เอ็ม อาร์ ของแท้แน่ตอนนี้ นี่เลย นี่เลย ได้ยินแน่นอน โอ้ โอ้สลับปะสลับปะ เสียงมันฟินมากทุกคน ถ้าไม่ได้ยินเดี๋ยวอัดเสียงไปให้ไหมนะโอ้ โอ้ อัดด้านหลัง โอ้ลับปะ ไอ้ยะ อิสตับปะละอิสตับปะ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ ไอ้ยะ ไม่ยังไม่ได้กินแค่เอาปากเอาปากไม่ได้กิน กินมันหอมอ่ะ Oh my gosh โอเคทุกคนกลับมาเป็นเสียงเดิมแล้วนะ อ่ะ มา โอเคทุกคนเข้าสู่โหมดเสียงปกติเด้อ เออทุกคนน้องไม่ตังพยายามให้มันยาวถึงสิบนาทีนะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะถึงหรือเปล่านะ ถ้าไม่ถึงก็ขอประทานโทษด้วยนะคะทุกคน โอ้ เสียงมีควันแทรกมาด้วย แต่น้องมิตังจะร้องเพลงหนึ่งบทเพลงที่น้องมิตังแต่ง เองมาให้ฟังนะ <coughs> ฉันรอเธออยู่ เธอรออยู่ เธอ รอฉันอยู่ไหม ถ้าเธอรอ นะ เธอรอตลอดใช่ไหม เพราะฉันรอเธออยู่ตลอด ไป โอเคทุกคน น้องไม่ต้องว่ามันห้ามเกินห้านาทีนะ มันจะถึงสิบนาทีไหมเนี่ย เอ่อ เอ่อ แป๊บนึงนะ รอหนึ่งนาทีก่อนได้ปะ นะ ก็ถึง เอ้ย รออีกหนึ่งนาทีนะ รอแป๊บ ฟังเสียงของเจนนี่ไปก่อน เป็นสกุชชี่ฟองน้ำเด้อ โอเค ถ้ามัน เอิ่ม เอิ่มไปก็บ๊ายบายเรื่องหน้านะ อ้าว ยังไม่จบเนาะ บีบต่อได้ คนน้ำตังเริ่มเหนื่อยแล้วอ่ะ มาลองฟังเสียงแบบไม่มีไข่กัน บ๊ายบาย ไม่ใช่เอฟเฟกต์นะ เสียงของจริงเด้อ อันนี้ไม่ได้ เอ เอส เอ็ม อาร์ ทำเหนียง มีเหนียงตั้งแต่เมื่อไหร่ มีเหนียงตั้งแต่เมื่อกี้ เป็นสกุชชี่ฟองน้ำลืมบอก คลิปสั้นก็ยังไม่ได้บอกอ่ะ ตอนไม่ได้ตัดอะมันยาวนานมากทุกคนนะ เออ ขออีกสองนาทีนะ เออ เออทนเห็นหน้าน้องไม่ตังไปก่อนนะ <laughs> อยากให้มันยาวถึงสิบนาทีบ้างอะ กลับมาแล้ว เอ่อแตกไหม โอเคไม่แตกเนาะ ไม่แตก ใช่ไหม ไม่แตกนะ อย่าแตกนะ มือถือฉันยิ่งไม่ดีอยู่เนี่ย เอ้ยยังไปโดนอีกโอโยนโยนโยน โอเคนะ เออ ขออีกหนึ่งนาทีทุกคน ฟังเห็นหน้าน้องไม่ตัง ฟังเสียงเห็นหน้า แล้วก็เสียงสุดฟินนี่ไว้ก่อนนะ Oh my gosh บายบายล่วงหน้าได้ไหม เอาอะ อิสอิสเตอร์บุล หน้าน้องมีตังไปก่อนเห็นหน้าน้องมีตังแล้วแป๊บเดียว น้องพูมากเลยตอนเนี้ย โอเคทุกคน บ๊ายบาย